หุ้น E O S E ของบริษัท E O S Energy Enterprises เป็นผู้เล่นหลักในตลาดแบตเตอรี่สังกะสีสำหรับเก็บพลังงานหมุนเวียนจากโซลาร์หรือลม ช่วยแก้ปัญหาพลังงานในยุค A I และ Data Center ที่กินไฟมหาศาล บริษัทเน้นเทคโนโลยีสนิทที่ปลอดภัยไม่ติดไฟง่าย และผลิตในอเมริกาเต็มตัว วันนี้ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ราคาหุ้นอยู่ที่ สิบสามจุดหกหก ดอลลาร์ ลดลง หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์จากเมื่อวาน แต่พุ่งกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน ห้า สัปดาห์ล่าสุด จากเดิมราว หกถึงเจ็ด ดอลลาร์ สาเหตุหลักคือการเปิดตัว DawnOS ซอฟต์แวร์จัดการแบตเตอรี่อัจฉริยะเมื่อกันยายน และพันธมิตรกับ Unico สำหรับโซลูชันแปลงพลังงานในเดือนตุลาคมทำให้ตลาดตื่นเต้น รายได้ไตรมาส สอง พุ่ง สิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ สูงสุดในประวัติศาสตร์ เทียบเท่ารายได้ทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า โต สิบ เท่า เป็น ร้อยห้าสิบถึงร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ ด้วย backlog สั่งซื้อ หกร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือ สองจุดหก จิกะวัตต์ แต่ระวังความเสี่ยง บริษัทยังขาดทุน และนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้เรทโฮ เป้าหมายเฉลี่ย เจ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ ถือ Overvalue สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จากโมเดล D C F หุ้นพลังงานผันผวนตามเศรษฐกิจโลก ถ้าสนใจศึกษาลึกๆก่อนลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง สวัสดีครับ